สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะพูดถึงอีกหนึ่งกลุ่มอาการนะคะ ที่ผู้ชายในวัย ห้าสิบ อัพค่ะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยกำลังบางท่านนะคะกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่ ซึ่งมันไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไร แต่ว่ามันกระทบกับความมั่นใจ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อาการตรงนั้นก็คือเกี่ยวกับปัสสาวะค่ะ ปัสสาวะกระปิบกระปรอย ปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะสะดุด บางคนอั้นปัสสาวะไม่อยู่ แบบปวดแล้วก็ต้องรีบไปเข้า เข้าแล้วก็กลับมาปวดอีกกระปิดกระปรอยแบบนี้ แล้วบางคนสัมพันธ์กับสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกัน ในทางแพทย์แผนไทยเรามองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าเนี่ยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก็จะได้รับยามาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก บางคนได้รับการวิเคราะห์มาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ วันนี้แดงจะมาแบ่งปันให้ฟังว่าในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามองกลุ่มอาการนี้ ว่ามันเกิดจากอะไร เราจะได้นำมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนึงในการสังเกตตัวเอง เพราะว่าเป็นไปได้ว่ามันเกี่ยวกับความเสื่อมเนี่ยแหละค่ะ แต่เราจะอยู่กับความเสื่อมนี้ยังไง ทำไมบางคนก็ยังไม่เป็นเลยอะ เราจะอยู่กับมันยังไงให้อาการมันดีขึ้น ไม่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังกันเลย ในทางแพทย์แผนไทยนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับระบบปัสสาวะเนี่ยเราสามารถแยกสาเหตุหลักๆออกมาได้สี่สาเหตุด้วยกันค่ะ ดิน น้ำ ลม หรือไฟ อะไรที่มันเสียสมดุลอยู่ ในระบบปัสสาวะเนี่ย ดินเขาเรียกระบบปิหกัง ก็จะมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องเนาะ ไต กระเพาะปัสสาวะ ในเครื่องเพศผู้ชายนะคะ องคชาต ท่อปัสสาวะ อะไรก็ว่าไป ต่อมลูกหมากด้วยเนาะ อันนี้คือความผิดปกติของธาตุดินนะคะ หรือเสื่อมตามวัยนะ เดี๋ยวจะอธิบายดีเทลให้ฟัง สอง น้ำ ตะกรันของเสียในระบบเยอะ ทำให้เกิดประเมหะ เมือกมันเปลวไต บางคนเป็นนิ่วก็คือรวมตัวกันเป็นก้อนแล้วแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตะกรันของเสียในระบบน้ำเยอะนะคะ สาม ลม มีลมอั้น ลมอั้นในช่องท้องท้องน้อยนี่แหละ บางคนนะคะ มาหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอกดดู โอ้โห เป็นเถาเป็นดานแน่นมากๆ ในช่องท้องน้อยนะคะ แล้วลมมันจะเคลื่อนออกดีได้อย่างไรนะคะ สุดท้ายก็คือไฟค่ะ ไฟหย่อน อันนี้ก็พบมากเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดจากอะไรนะคะ คราวนี้พอมาตรวจร่างกายเนี่ย คุณหมอจะทราบแล้วว่า เออ มันมาจากระบบไหนเสียสมดุลที่มันไปทำให้การปัสสาวะการขับออกเนี่ยมันติดขัดมันสะดุดนะคะ แดงยกตัวอย่างทีละอันเลย ถ้ามันไปที่ธาตุดินแล้วนะ ผู้ชายจะพบเยอะต่อมลูกหมากค่ะ ต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะเป็นอวัยวะที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ อยู่รอบท่อปัสสาวะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันโตมันก็ไปเบียดท่อปัสสาวะ ทำให้อ่ะเวลาฉี่มันก็ฉี่ไม่พุ่งอยู่แล้วเนาะ มันก็เหมือนกับทำให้ท่อมันตีบเล็กลง อันเนี้ยในทางแพทย์แผนไทยก็จะมียาที่ช่วยชะลอการเสื่อมของต่อมลูกหมากตรงนี้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แดงจะไม่แนะนำให้คนไข้หรือคนที่มีอาการอยู่ซื้อยาทานเองเลยนะคะ ลองนึกภาพถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเออตกลงเราเป็นที่ระบบไหนมันเสียสมดุลแล้วเราไปซื้อยาเนี่ย เราก็พังไปกันใหญ่เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้ไปหาคุณหมอที่คลินิกน่าจะดีกว่า แล้วให้ท่านตรวจดูว่าเออเราน่าจะมาจากระบบไหนเนาะ ถ้าเป็นที่ดินเขาก็จะไปเคลียร์ระบบแล้วค่ะ มันก็จะมียาเป็นตำรับที่มันช่วยเคลียร์ระบบปีหกังนะคะ เคลียร์ของเสียในระบบไต ระบบทางเดินปัสสาวะนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธาตุดินความเสื่อมตามวัย สองก็คือน้ำค่ะ ทำไมน้ำมันถึงมีตะกรันเยอะ มันถึงมีเมือกมันปรเมหะ ที่มันสะสมรวมตัวเป็นก้อนเป็นนิ่ว ทำไมเราถึงเป็น เราต้องกลับมาดู มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง ก็คือเรื่องของการกินกับพฤติกรรมของเรานั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆเลยอันแรกเลย เรากินน้ำน้อยหรือเปล่า หรือเรากินน้ำนะ แต่เรากินน้ำที่มันมีส่วนผสมของพวกน้ำหวาน ปรุงแต่งพวกนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า อาหาร อาหารกลุ่มที่มีเมือกมันเปลวไตอะค่ะ หวาน มัน เค็ม เป็นยังไงบ้าง เรากินอาหารที่มันปรุงแต่งน้อย อาหารที่มาจากธรรมชาติ กากใยมากน้อยแค่ไหน กับพฤติกรรม เราเป็นคนอั้นปัสสาวะหรือเปล่า เราเป็นคนที่มีการทำงานที่มันนั่งตลอด บางคนนะคะ พนักงานขับรถอย่างเงี้ย หรือพนักงานออฟฟิศผู้บริหาร คืองานเรามันต้องนั่งติดที่ แล้วเรานั่งจนกระทั่งมันไปทำให้น้ำการขับออก ระบบไหลเวียนเราไม่ดีหรือเปล่า อันนี้เป็นอันที่ต้องกลับมาพิจารณาดูนะคะ อันที่สามก็คือลมค่ะ การที่เราฉี่ไม่ออกไม่ได้เกี่ยวกับน้ำที่มันมีของเสียตะกรันอย่างเดียว บางทีเกิดจากลมลงล่างไม่ดี ลมอั้นตรงบริเวณช่องคูถเนี่ยตรงท้องน้อยนะคะ เกิดจากอะไร ลมกับไฟแดงขอพูดไปด้วยกันเลยนะ บางคนเกิดจากระบบย่อยค่ะ ย่อยไม่ดี อาหารตกค้างในช่องท้องเยอะ บางคนลงพุง บางคนไม่ได้ลงพุงด้วยซ้ำ บางคนผอม แต่ว่าโอ้โห จับไปเนี่ยท้องน้อยเนี่ยแข็งมาก บางคนท้องผูก อ่ะ เนี่ยมันเกิดละ เห็นไหมคะ ลมอั้นที่เกิดจากอะไร เราลองมาสังเกตตัวเอง เราเกิดจากกินแล้วย่อยไม่ดีหรือเปล่า กินดึก ทำให้เกิดแก๊ส เกิดลม แล้วก็ไปเบียดท่อปัสสาวะนะคะ หรือว่าเกิดจากการไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เส้นตรงช่องช่วงช่วงขาเนี่ยตึงไปหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ยืดเหยียด คือมูลเหตุของลมที่มันอั้นในช่องท้องอะ ถ้าเราหาเจอนะคะ แล้วเราค่อยๆปรับ พอลมตรงนี้มันหายไป มันดีขึ้น มันโฟลว์ขึ้น อาการปัสสาวะไม่พุ่งที่เกิดจากลมอั้นของคุณก็จะดีขึ้น อะไรที่เกี่ยวข้องกับการนำออกมันก็ดีไปด้วยกันหมดอะค่ะ ขับถ่ายก็จะดี สมรรถภาพทางเพศก็ดี เพราะฉะนั้นลมกับไฟลองดูว่ามันเกิดจากเหตุนี้หรือเปล่า มีสูตรหนึ่งนะคะ หลายๆคนที่อาจจะเป็นไม่ได้เยอะนะคะ อาการต่อมลูกหมากโตในระยะแรกเนี่ย ลองนำไปใช้ดูหลายๆคนใช้แล้วก็ดีขึ้นนะ ก็คือไปหาซื้อผักบุ้งจีนมาค่ะ ปริมาณคือประมาณหนึ่งกำมือของเรา อ่ะ ตัดส่วนท้าย ส่วนราก ส่วนที่มันแข็งๆกินยากอ่ะ ตัดออกไปเลย ก็จะเหลือกำมือหนึ่งเนอะ เอาไปต้มค่ะ ต้มหรือลวกก็ได้ คือเอาให้มันนิ่มอ่ะนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาราดน้ำผึ้งนะคะ กะเอานะคะ ทุกอย่างกะเอา ผักบุ้งก็ประมาณกำมือนึง น้ำผึ้งก็เอาประมาณสักช้อนสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ลองที่เราว่ากินอร่อยอ่ะ แล้วก็กินค่ะ บางคนกินอาทิตย์สองอาทิตย์ เออ อาการปัสสาวะไม่พุ่ง อาการเกี่ยวกับปัสสาวะดีขึ้นก็มีนะคะ ลองนำไปทำกันดู สุดท้ายก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ต้องบอกว่าอาการที่เกี่ยวกับปัสสาวะเนี่ย ถ้าเกิดดูตามช่วงวัยของคนที่เป็นเนาะ มันก็คือการเสื่อมตามวัยนั่นแหละค่ะ อวัยวะธาตุดินที่มันเสื่อมไปแล้วอะ เราก็คอยชะลอ ชะลอได้จากอะไร ชะลอได้จากน้ำลมกับไฟนี่แหละ อย่างที่ได้เคยบอกไปว่าดินเนี่ยมันอยู่เฉยๆค่ะ แต่ปัจจัยที่จะทำให้ดินของเรามันดี มันแข็งแรงตามวัยก็คือระบบน้ำ ระบบไฟ แล้วก็ระบบลมนี่แหละค่ะ น้ำอย่างที่บอกไปนะคะ รับน้ำให้เพียงพอ อะไรที่เป็นเมือกมันตะกรันเปลวไตอาหารที่มีพวกนี้เรากินแต่น้อยนะคะ ลมค่ะ ทำให้ระบบไหลเวียนของเราดี ถ้าเรารู้ว่างานเราเนี่ย โอ้โห ต้องนั่งทั้งวัน เราก็ออกไปเดิน ออกไปบริหารยืดเหยียด ทำยังไงให้ลมไหลเวียนดี ออกกำลังกาย ชี่กงก็ดีนะคะ ชี่กงนะคะ ออกไปวิ่ง ออกไปเดินเร็วอะไรก็ว่าไป ทำให้ ลมมันไหลเวียนขับเคลื่อนดีว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ สุดท้ายก็คือไฟย่อยค่ะ ไฟที่สำคัญที่จะทำให้ไม่เหลือลมคงค้าง ไม่เหลือตะกรันในระบบน้ำก็คือไฟย่อย ลองคิดภาพดู ถ้าเรากินดีอ่ะ กินแล้วกินดีกินย่อยหมดอ่ะ กินไม่แบบเหลือจนกระทั่งมันพอกพูนอ่ะ มันจะมีอะไรเหลือให้ลมมันค้าง ให้เหลือตะกรันในท้องของเราค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตค่ะ อย่าใช้ชีวิตให้มันเหนื่อยล้า สิ้นเปลืองเกินไปนะคะ ถนอมในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยไตเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญที่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตสิ้นเปลืองนะคะ ใช้ชีวิตไม่ตรงตามนาฬิกาชีวภาพเนี่ย กลางคืนจะนอนก็ไม่นอน เอางานไปนอนด้วย นอนก็นอนไม่ดี ทำให้ตื่นบ่อย แบบนี้ไตจะเสื่อมได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆปัจจัยลองนำไปใช้ดู รักษาระบบไหลเวียนให้ดี ทำให้ไฟย่อยของเราดี อาการที่เกี่ยวกับระบบปัสสาวะจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ และเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ วันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ